ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่หลุยจันทสาโร พระอริยเจ้าผู้มีปฏิปทามักน้อยสันโดษหาผู้เสมอเหมือนได้ยาก เสนอ ตอนที่เก้าพรรษาที่สิบห้าปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เรื่อง คงอยู่ในเขตเถื่อนถ้ำจังหวัดเลย จำพรรษาณถ้ำผาปูตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย ในเขตจังหวัดเลยนั้น เดือนธันวาคมมกราคม เป็นเดือนที่อากาศหนาวที่สุดบางปีถึงกับมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งจับตามใบไม้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นั้น วันขึ้นปีใหม่ ยังเป็นวันที่หนึ่งเดือนเมษายน และวันสิ้นปีก็คือ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ฤดูหนาวปลายปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งคือปลายเดือนธันวาคมมกราคม ท่านก็หลบอากาศชื้นของถ้ำผาบิ้ง ออกวิเวกต่อไปทางพื้นที่ราบ ท่านแวะพักบ้านม่วงแล้วเลยไปทางท่าลี่ข้ามแม่น้ำโขงไปเมืองแก่นท้าวฝั่งลาวเพื่อโปรดญาติฝ่ายโยมบิดาพักอยู่เดือนเศษแล้วกลับมาทางเพชรบูรณ์ไปหล่มสักโปรดญาติฝ่ายโยมมารดาด้วยวิเวกไปด้วย อันที่จริงการวกมาทางเพชรบูรณ์นั้นก็ไม่ได้เป็นการหลบความหนาวของอากาศภูเขาเท่าใดนัก เพราะเขาทางเพชรบูรณ์ก็สูงลิ่วและหนาวเช่นกันหากเป็นตอนปลายฤดูหนาวแล้วจึงค่อยยังชั่วมาก ท่านบอกว่าการเที่ยวธุดงค์สมัยนั้น ธรรมชาติจะมีความสงัดวังเวงมากต้นไม้สูงใหญ่แงนคอตั้งบ่า พวกไม้มีค่าเนื้อแข็งเช่น ตะเคียนทองมะค่า ไม้แดงไม้ประดู่ยังเกลื่อนป่า เวลาอยู่บนยอดภูไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเลย หรือเพชรบูรณ์เช่นภูเรือภูหลวง หรือภูหอ มองเห็นภูเขาลูกแล้วลูกเล่า สลับซับซ้อนกันดุจละลอกคลื่นในทะเลลึกภูเขาเหล่านั้นยังปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ขึ้นเบียดเสียดกันไม่กลายเป็นภูเขาหัวโล้นไปมากมายแล้วเช่นทุกวันนี้ ท่านสรรเสริญการธุดงค์และเสนาสนะป่าอยู่เสมอ ท่านบันทึกไว้ว่า เห็นไม้ภูเขาป่าใหญ่ จิตใจตื่นเต้นด้วยสติทุกอิริยาบถทางวิเวกสงัดด้วยไตรทวารประกอบด้วยภัยอันตรายต่างๆสะดวกแก่การภาวนาจิตใจถึงมรรคผลได้เร็ว ไม่มีนิวรณ์ตามรบกวน จากลมสักท่านกลับมาถ้ำผาบิ้ง ก่อนวันวิสาขบูชาเพียงวันเดียว จากลมสักมาถึงผาบิ้ง ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองตรงกับวันที่สองพฤษภาคม เจริญสมณธรรมจิตดีกว่าแต่ก่อน ถึงอาพาธทำจิตให้เป็นส่วนๆแสดงธรรมพอเป็นไปได้ ดีกว่าอยู่ลมสักหลายเท่าพันทวีท่านพักบำเพ็ญเพียรที่ถ้ำผาบิ้งจนถึงเดือนเจ็ด วันที่สิบเก้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองพิจารณาจิตเป็นอัพยากฤตรู้เองเห็นเอง เพิ่งเห็นอานิสงส์ใหญ่คือจิตยังลงไปรากแก้ว รู้กรรมของนามธรรมและรูปธรรมอาศัยกันอยู่แต่ชอบเข้าทางนิมิตของหญิง ธรรมะแสดงเองปล่อยรู้ตามเห็นตามความเป็นเองของธรรมชาติหายสงสัยจิตฟู สงสัยจิตยังคล้องอยู่ในโลกไม่มีวินัยคุม อาศัยมีแต่ธรรมะคุม อาศัยพิจารณาความตายเห็นประจักษ์ ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านจำพรรษาณถ้ำผาปูระยะนั้นเข้าใจว่า ยังไม่ได้มีการจัดตั้งเป็นวัดดังในสมัยปัจจุบัน ขณะอยู่ที่ถ้ำผาปูท่านก็อนุสรณ์ถึงการภาวนาตามสถานที่ที่ได้วิเวกมาว่าการอยู่แก่นเท้าทำความเพียรไม่สู้ดีท่าลี่ไม่สู้ดี บ้านม่วงก็ไม่สู้ดี ในถ้ำผาปูดีมาก หมู่เพื่อนไม่สู้ดีเพราะเป็นคนใหม่แต่เขาตั้งใจดี เณรพระกังวลในการหน้ามาก อยู่แก่นเท้าและเมืองเดือนกว่าหมู่เพื่อนเป็นคนบ้านป่าบ้านดอนเป็นคนไร้การศึกษาสอนยากหยาบทั้งกายและวาจาทั้งใจ ทางถ้ำผาปู่ดีแต่อาพาธมักป่วยแต่การภาวนาดีทั้งกลางวันกลางคืนภายในจิตใจละเอียดมากแต่กังวลด้วยอาหารไม่ช่วยข่มจิตไม่ชอบปล่อยจิตนี้กำเริบ เมื่อเวลาผ่อนอารมณ์ปันส่วนวางอุปทานค่อยปลอบจิตจึงวางอารมณ์ได้ จึงรู้อารมณ์ที่เป็นปกตินี้เป็นกระทู้สำคัญ แล้วมีนิมิตปฏิภาคแสดงแล้ววางจิตนอน ทำวิธีนี้รู้สึกว่าโรคหายมากจึงรู้ว่าโรคเกิดขึ้นเพราะกดจิตและข่มจิตตรึงจิตเส้นประสาทตรึงเลือดลมเดินไม่สะดวก ให้ธาตุพิการจิตก็พิการการพิจารณาให้รู้จักนิสัยของจิตและอารมณ์ กลั่นเอาที่นั้นมาเป็นตัวธรรม บำรุงความรู้ความฉลาด อยู่ในถ้ำภูมิสถานอุ้มจิต จิตอุ้มภูมิสถาน จิตแจบจมดี รู้สึกและตื้นจิตรู้สึกว่ามีกำลังมากๆฝันก็เป็นมงคลดีไม่ลามกแต่มักป่วย จิตชอบแสวงหาปัญญา ในทางราคะชอบเพ่งนิมิตหญิงเพื่อรู้เท่าอสุภะ เป็นตัวภาวนาหลักของจิต จะแก้ไขภาวนาทางอื่นนั้นไม่ได้ การจะกล่าวถึงลักษณะสถานที่จำพรรษาของหลวงปู่ณถ้ำผาปู่นี้ สมควรจะเชิญโวหารสำนวน ที่ท่านเขียนไว้เองในเวลาอีกยี่สิบสี่ปีต่อมากล่าวพรรณนาถึงถ้ำผาปู่ในโอกาสถวายกฐินทานปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกความว่าถ้ำผาปู่เป็นภูเขาเอกเทศลูกหนึ่งต่างหาก มีถ้ำเล็กถ้ำใหญ่โดยรอบมีหินผาขึ้นสูงๆต่ำๆมีหินผาเป็นที่เจริญตาเจริญใจ ประกอบต้นไม้แนวป่า น่าทัศนาการนั้นนักหนาเป็นถิ่นที่ห่างไกลจากบ้านเป็นที่น่าเจริญสมณธรรม แก่พระโยคาวจรเจ้าทั้งหลาย ที่เดินจรมาจากจตุรทิศทั้งสี่ ถ้ำผาปู่เป็นสถานที่เป็นมงคล เป็นสถานที่วิเวกเงียบสงัด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่เอกชนนิยมมาก เป็นสถานที่นับถือกันสืบมาแต่โบราณกาล เป็นมงคลดุจเทพมีมาก เป็นสถานที่ดึงดูดน้ำใจ ของเอกชนให้มาดูสภาพถ้ำผาปู่นั้นเรื่อยๆถ้ำผาปู่เป็นสถานที่มีชื่อเด่นไปต่างจากจังหวัดอื่น ในระยะทางใกล้และทางไกลของประเทศไทย สถานที่ถ้ำผาปู่เป็นสถานที่หย่อนใจของชาวเมืองมีข้าราชการพ่อค้าพาณิชย์ตลอดชาวไร่ชาวนาพากันมานมัสการพระพุทธรูปปฏิมากร เจติยสถานในฤดูกาลปีใหม่เรื่อยๆ หากว่าเป็นเช่นนี้ก็ควรหนักควรหนาที่ชาวจังหวัดเลยของพวกเราจะได้ช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นเป็นอย่างดี เพื่อบุตรลูกบุตรหลานบุตรเหลนสืบมรดกไปในอนาคตข้างหน้า การนำกฐินทานมาถวายสังณถ้ำผาปู่โดยเห็นประจักษ์ไพศาลว่าพระภิกษุสงฆ์ซึ่งได้พร้อมฉันทะ ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างอำเภอ พากันมาจำพรรษาณถ้ำผาปู่ตลอดไตรมาสสามเดือน เฉพาะเป็นพระวิปัสสนาธุระรักษาธุดงค์ความสันโดษมีรับพระทหารวันละครั้งเป็นอาทิซึ่งพากันประพฤติพรตพรหมจรรย์ ตามศาสโนวาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้น แม้ภิกษุสามเณร มีจำพรรษาณอาวาสนี้บางองค์ มีสมณบริขารไตรจีวรชำรุด เพื่อจะได้ผลัดเปลี่ยนให้ถูกต้องตามพระวินัยนิยม อันหนึ่งผู้ถวายกฐินทานนั้นจำเป็นแท้ ที่จะต้องสิ้นเปลืองเงินทองไปมากไหนจะต้องจ่ายซื้อเครื่องสมณบริขารอุปกรณ์ทุกอย่าง ไหนจะต้องงบงันเลี้ยงแขกเลี้ยงคนทุกอย่าง มีทั้งครุภัณฑ์และหุภัณฑ์หลายอย่างหลายประการ ซึ่งเห็นแก่พระพุทธศาสนา มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างยิ่งเพราะผู้ถวายมุ่งต่ออานิสงส์ใหญ่ไพศาล ที่จะนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ สงฆ์ตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป เป็นสงฆ์ปวารณาเป็นสงฆ์ควรรับกรานกฐิน ท่านเป็นสงฆ์บวชในปัจจันตประเทศได้ที่พระองค์ตรัสไว้ในพระวินัยนิยม สงฆ์เหล่านี้ ล้วนแต่บวชยติจตุถกรรม สืบเนื่องมาจากองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทั้งนั้น มิใช่สงฆ์ลักเพศบวชด้วยตนเอง สงฆ์เหล่านี้มีสิทธิ ที่จะทำสังฆกรรมน้อยใหญ่ให้สำเร็จได้ เพราะฉะนั้นการถวายสังฆทานต่อสงฆ์ดังที่กล่าวแล้วจึงมีอานิสงส์มาก ผลทานที่พวกท่านทั้งหลายถวายแล้วในวันนี้ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ จงบันดาลให้ท่านมีความสุข ความจริงแต่แรกคิดจะนำความเฉพาะที่ท่านพรรณนา ถึงลักษณะถ้ำผาปู่มาลงพิมพ์เท่านั้น แต่เมื่ออ่านไป เห็นความงามในกวีรส ที่ท่านรจนาเขียนถึงการกฐินทานอย่างไพเราะ จึงอดไม่ได้ที่จะนำมาลงจนจบกระแสความให้เราชื่นชมกับอัจฉริยภาพในการเขียนของท่านอีกประการหนึ่ง ออกพรรษาปวารณาแล้ว แม้จะป่วยบ่อยๆแต่การภาวนายังดีมากอยู่ ท่านจึงยังคงพักทำความเพียรอยู่ณถ้ำผาปู่ต่อไปอีกระยะหนึ่ง แล้วออกเที่ยวธุดงค์ไปตามวิสัยพระกรรมฐาน มาพักเจริญสมณธรรมที่ วัดโพนาอ้อในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ภาวนาดีกว่าอยู่ทุกแห่ง มิได้กังวลอะไรทั้งหมด ได้คติที่สำคัญอีกหลายนัยยะ อาหารเป็นสัปปายะ อากาศเป็นสัปปายะ บุคคลเป็นสัปปายะ เสนาสนะเป็นสัปปายะ ธาตุขันธ์ก็หายให้โอกาส ระหว่างการเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆในปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี้ ท่านได้พบสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีชัยภูมิดี เป็นมงคลแก่การบำเพ็ญความเพียรชื่อ บ้านหนองบง อยู่ในเขตตำบลหนองงิ้ว อำเภอเดียวกับถ้ำผาบิ้งคืออำเภอวังสะพุง ความจริงท่านตั้งใจจะกลับไปถ้ำผาบิ้ง ด้วยความรู้สึกถึงรสชาติอันน่าพอใจในการภาวนาณที่ถ้ำผาบิ้งอยู่มาก และมีญาติโยมรออยู่ณที่นั้นด้วย แต่บังเอิญ มาพบสถานที่ถูกใจแห่งใหม่คือ บ้านหนองบงแห่งนี้เข้าจึงเลื่อนการเดินทางไปถ้ำผาบิ้งออกไปก่อน บ้านหนองบงมีลักษณะเป็นเนินสูงขึ้นมา มีลำคลองเล็กๆผ่านกลาง ต้นไม้ในบริเวณบนเนินนั้น แต่ละต้นสูงใหญ่ เขียวขจีตลอดปี บนไหล่เนินตอนหนึ่งมีน้ำซับกล่าวคือเป็นบ่อน้ำเล็กๆจะตักน้ำไปเท่าไหร่ก็ไม่มีหมดไม่มีแห้ง คงมีน้ำผุดไหลรินซับขึ้นมาจากพื้นดิน ชาวบ้านเรียกกันว่าน้ำซำ แต่น้ำซำที่หนองบงนี้ มีลักษณะพิเศษ เป็นสีเหลืองอ่อนๆซึ่งถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำคำหรือน้ำทองคำ ทางอีสานถือกันว่าน้ำซำที่ใดเป็นน้ำคำ เป็นน้ำของพวกบังบด หรือภูมิเทวดา ซึ่งถือศีลห้า มีชาติภูมิอยู่ใกล้กับมนุษย์ที่สุด เมื่อจะไปขอมากินมาใช้ ก็ต้องทำด้วยความเคารพต่อเจ้าของ น้ำคำจะไม่แห้งเลยตลอดปีไม่ว่าดินฟ้าอากาศจะแห้งแล้ง แล้วทำให้บ่อต่างๆในทางภาคอีสานแห้ง จนเหลือแต่ทรายเพียงใดแต่น้ำซำที่เป็นน้ำคำ จะยังคงมีน้ำอยู่ให้เห็นเต็มแอ่งเต็มบ่อตลอด บริเวณรอบน้ำซำถือเป็นที่หวงแหนของเทพยดาอารักษ์โดยรอบไม่มีใครกล้าไปตัดฟันต้นไม้ใหญ่ เพราะจะเกิดป่วยเจ็บล้มตายหรือเสียสติบางครั้งมีคนไม่เชื่อไปตัดทำลายต้นไม้ก็อาจมีม้าหรือสุนัขรูปร่างประหลาด วิ่งเข้าไปในหมู่บ้านในเวลาค่ำคืน เห็นประจักษ์กันหลายคนแล้วก็จะเกิดเหตุให้ผู้ทำผิดอาเพศ หรือครอบครัวของผู้นั้นป่วยไข้ขึ้นมาต้องให้ไปสมาลาโทษกัน ผู้เขียนเองระหว่างติดตามครูบาอาจารย์ไปธุดงค์พบน้ำซำหรือน้ำซับแบบนี้สี่ห้าครั้ง คราวหนึ่งเป็นแอ่งหินเล็กๆกว้างยาวไม่ถึงเมตรลึกเพียงครึ่งเมตรมีน้ำไหลรินตลอดเวลาแต่ก็ไม่ล้นเกินขอบอ่าง หากตักมาใช้อาบกิน ทำอาหาร ก็จะผุดขึ้นมาทดแทนให้ตักไปได้ไม่มีขาดแอ่งหินอย่างนี้เราไปธุดงค์กันยี่สิบกว่าคนก็คงมีน้ำให้พอใช้ตลอด อย่างไรก็ดี วันหนึ่งพวกเราคนหนึ่งไปอาบน้ำตรงแอ่งนั้น ทั้งทั้งที่ห้ามกันแล้วว่าน้ำนั้นทั้งใช้เป็นน้ำดื่มเป็นน้ำทำอาหารและน้ำใช้น้ำอาบซึ่งรวมทั้งของพระเณรด้วย น้ำจากที่อาบคงจะกระเซ็นตกไปในอ่างหินผลก็คือ น้ำที่เคยเปี่ยมขอบแอ่งหินกลับแห้งสนิททันที ท่านอาจารย์ว่าไปทำผิดเขาไม่ให้ใช้น้ำแล้วเราต้องย้ายที่วิเวกทันที อีกแห่งหนึ่งเป็นแอ่งดินบนยอดเขา ขนาดบ่อใหญ่กว่ารายที่กล่าวมาแล้วหนึ่งเท่าเมื่อการผิดขึ้นก็แห้งแล้งลงทันทีเช่นกัน แต่จำนวนคนไปน้อยกว่า ท่านอาจารย์ท่านจึงมีเวลาเจรจาขอกัน ขออยู่สองวันท่านว่า ถ้าเขาไม่ยอมก็ต้องหนี อยู่บนยอดเขาไม่มีน้ำจะทำอย่างไร ผลสุดท้ายเขาก็ยอมให้รุ่งเช้าบ่อเที่ยงสนิทก็มีน้ำเต็มทันทียังกับเปิดก๊อกน้ำใส่ตุ่ม รายหลังนี้ท่านว่าเป็นพญานาคไม่ใช่พวกบังบดอย่างรายแรกณที่บริเวณน้ำซำ บ้านหนองบงนี้เอง ที่หลวงปู่แวะมาพักเจริญสมณธรรม ในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พักเจริญสมณธรรมที่หนองบง สถานที่วิเวกทั้งกลางวันและกลางคืนดีนัก จิตเจตสิกนิ่มนวล สุขุมมากปฏิภาคนิมิตแสดงส่อขึ้นในดวงจิตเสมอ ดีกว่าทุกๆแห่ง อยู่ได้แต่ฤดูแล้งฤดูหนาว ฤดูฝนอยู่ไม่ได้ ภาวนาดีทั้งกลางวันและกลางคืน ราคะกำเริบเป็นคราวๆสงบเป็นคราวๆโรคภัยให้โอกาสดี อาหารเป็นสัปปายะ อากาศเป็นสัปปายะ บุคคลเป็นสัปปายะ ฝันก็เป็นมงคล สถานที่เที่ยววิเวกมีจำนวนมาก อารมณ์ไม่มาก รักษาความสันโดษดีเป็นสถานที่พระโยคาวจรเจ้าแสวงหา โคจรคามไม่ไกลไม่ใกล้ พอดี รักษามั่นคงอยู่ในการภาวนาจิตไม่กำเริบฟุ้งซ่าน โดยที่ท่านตั้งใจ จะไปนำชาวบ้านสวดมนต์ไหว้พระ ในวันมาฆบูชาท่านจึงกลับถ้ำผาบิ้งอีก วันเพ็ญเดือนสามตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถ้ำผาบิ้ง ค้นดูอนุสัย สิ่งที่ไม่รู้ก็รู้ สิ่งที่ไม่เห็นก็เห็น ธาตุพิการเหมือนแต่ก่อน อนุสัยฟุ้งขึ้นมา ให้เห็นแจ่มแจ้งดี จิตยั่งยืน ในการทรมานจิตไม่ย่อท้อพิจารณาถึงขนอนอนุสัย การเทศนาดีนั้นจิตเสีย การพูดดีนั้นจิตเสีย อารมณ์นอกดูดเอาไปกินหมดกรรมอาพาธมักติดนิสัยเป็นนิจต่างแต่ราคะมักเกิดใกล้อันตรายเสียจริงผิดแต่ก่อนนั้นมาก ข้อสำคัญเลือกฟันเอาธรรมะที่เกิดเฉพาะในดวงจิต พิจารณาตามนิสัยของตนไปตามลำดับหนึ่ง เพ่งไม่ให้จิตเป็นตัณหาหนึ่งให้จิตไปอย่างกลางๆอย่าให้ดลความรักความชั่ว เห็นความรู้ขยับขึ้นทุกๆที ราคะเบาบาง รับรู้อารมณ์ทุกๆอย่าง จิตชอบสงัด เพ่งเหตุผลปัจจุบันถูกไม่ผิด เห็นเหตุผลยืดยาวอาพาธก็ถอยไม่ค่อยกำเริบ ต่างแต่น้ำใจไม่สู้เด็ดเดี่ยว เห็นความมั่นคงของศาสนา เจริญภาวนาดีกว่าเมื่อคราวก่อนนั้นมาก ตรวจดูจิตละเอียดดี รู้ความเสื่อมความเจริญของจิตน้ำใจกล้าหาญต่อความเพียรเพ่งอยู่เป็นนิจพิจารณาความเป็นเองจิต นิมิตความฝันก็เป็นมงคลโรคก็ให้โอกาส เมื่อได้นำชาวบ้านถือศีลภาวนาระยะหนึ่ง หลวงปู่ รำลึกถึงความเย็นอกเย็นใจ จากการบำเพ็ญเพียร ที่บ้านนาหนองบงสถานที่สงัดเงียบท่านเล่าให้ฟังภายหลังว่า มีรุกขเทพมากท่านก็ย้อนกลับไปที่บ้านหนองบงมาพักเจริญสมณธรรม ที่หนองบง วันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสี่ ตรงกับวันที่สิบเก้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้รับความเย็นใจมากดีกว่าอยู่ทุกๆแห่ง ได้ทำความเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน ความรู้เกิดสุขุมมากปฏิภาคนิมิตแสดงมากฝันก็เป็นมงคลดีโรคไม่ค่อยกำเริบดีกว่าถ้ำผาปู ที่หนองบง วันแรมห้าค่ำเดือนสี่ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง การภาวนานั้นจิตสงัดเงียบพิจารณาความตายแนบเนียนสนิทดี พ้นจากวิจิกิจฉาความสงสัย ดีตลอดวันตลอดคืนมิได้กังวลในสิ่งทั้งปวงจิตไม่ฟุ้งซ่านเห็นอานิสงส์ว่าอยู่คนเดียวจะมีกำลังมากสัญญาไม่มากไม่เลิกคนด้วยหมู่เห็นความรู้ที่เกิดในปัจจุบันจิตแม้จะดูหนังสือมากก็ไม่ติดสัญญาชอบพิจารณาความเกิดในสติปัฏฐาน จิตปีนี้มีกำลังกว่าเมื่อปีกลายนี้จิตไม่ติดทางอาหาร ระยะนั้น กำลังเป็นเวลาสงครามอินโดจีนกล่าวคือไทยได้เรียกร้องดินแดนทางฝั่งซ้าย ของแม่น้ำโขงคืนจากฝรั่งเศสมีการสงครามกันบ้างเรียกสั้นๆว่าสงครามอินโดจีนเป็นผลให้ประเทศไทยได้ดินแดนบางส่วนคืนมาเช่นพระตะบองเสียมราชศรีโสพลรวมทั้งนครจำปาสักแต่ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็ต้องคืนไปอย่างไรก็ดี ข่าวการสู้รบของสงครามก็ยังมี ในฐานะอยู่ในเพศบรรพชิตนอกจากการแผ่เมตตาแล้วท่านได้ใช้ภาวะสงครามเป็นบาทของการภาวนา ดูหนังสือพิมพ์เรื่องสงครามเท่าไหร่ จิตยิ่งมีกำลังเพราะเป็นเทวทูตส่งข่าวบอกความตาย และปรงกระแสของจิตให้วิ่งไปตามนั้นยิ่งทำจิตเร่งให้ภาวนาเข้าเนืองๆความกลัวและความประมาทก็น้อยลงนอกจากธรรมะเป็นที่พึ่งแล้วไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง ภายในจิตชอบอุ้มบริษัทคือพรหมวิหาร นิสัยชอบเป็นสาธารณะไม่เพ่งให้ความสุขเฉพาะตัวและตระกูลชอบเพ่งทั่วไปเข้าใจแต่ว่าชีวิตจะไม่คงทนอยู่เสมอ มาระลึกถึงโทษว่า อาพาธเพราะทำจิตหนึ่งเกิดเพราะสงสัยวินัยหนึ่งจิตวิบัติหนึ่งรวมสามอย่างนี้โทษถึงตาย